เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ช่วงนี้โอ้โห ดวงดีมากๆเลยนะคะ เปิดมาใบแรกก็เจอข่าวดีนะคะ ใครรอเงินก้อนมีโอกาสได้เงินนะคะ ช่วงนี้ใครคิดจะทำงานหาเงินนะคะ มีโอกาสได้เงิน ช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางเดินทางจะได้โชคได้ลาภมีสิ่งดีๆเข้ามา ยิ่งขยันยิ่งได้งานเยอะ ช่วงนี้อาจจะต้องแบกภาระเรื่องงานค่อนข้างหนัก งานหนักงานเยอะนะคะ แต่ได้เงินดีได้เงินเยอะนะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้กำลังคิดอยากจะไปไหว้ขอพรนะคะ พระแม่ลักษมีเจ้าแม่กวนอิมนะคะ การเดินทางมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง คุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากการเดินทาง ใครรอเงินก้อนอยู่มีโอกาสได้เงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ ยิ่งทำงานเยอะยิ่งได้เงิน ยิ่งขยันยิ่งได้เงิน ช่วงนี้คุณกำลังมองหาช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้นะคะ แต่จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ การเดินทางไกลมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถ ทะเบียนรถอายุของคุณแม่ของคุณแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีส้ม สีแดง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ด แล้วก็สามแปด ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยค่ะ